เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ ลูกค้าเอาเครื่องมาซ่อมครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง Black Blue กระทิงดำครับ ซื้อจากผมนะครับ เป็น โครงสร้าง 580 เป็นรุ่น 58M ครับนะ ซื้อจากผมไปนะครับ แล้วก็เอาไปใช้พังไปหนึ่งรอบนะครับ มาซ่อมรอบที่แล้วก็ผมก็เปลี่ยนเสื้อสูบไปให้ครับนี่ครับผมเปลี่ยนยี่ห้อสร้างแดงไปให้เสื้อสูบสองพอร์ตอย่างดีเลย เปลี่ยนไปให้อีก ไปใส่อีกพักหนึ่งกลับมาอีกพังอีกแล้วครับนี่ พังอีกแล้ว ลูกค้าท่านนี้นะผมบอกคนบ่เชื่อผมนะครับ ผมบอกเขาไม่เชื่อผมเนาะทำไงเนาะ ผมบอกว่าน้ำมัน2T น่ะให้ใส่ไปเลยนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับฝากระลอนน้ำมันเครื่อง5 ลิตรเนี่ยครับ2T เนี่ยเอาใช้ของยี่ห้อดีๆหน่อยพวกคาสตอนก็ได้นะครับดีๆหน่อยเนาะ ใส่ไปเลยครับเนี่ย3-4ฝาเนี่ยใส่ไปเลยครับนี่นะ3ฝาครึ่งถึง4ฝาเนี่ย หรือว่าถ้างานผ่าไม้เนี่ยใส่4ฝา5ฝาก็ได้ครับเนี่ยรุ่นขนาดนี้ครับ ถ้าใส่ใบยาวๆเล่นโหดๆนะครับ แต่ถ้างานตัดทั่วไปเนี่ยใส่ประมาณ4ฝาก็พอครับ3ฝาครึ่งครึ่งก็เลยเกือบเต็มนะครับ หรือว่า4ฝาเลยก็ได้ครับ ต่อน้ำมันเบนซิน1 ลิตร ทีนี้ไอ้ลูกค้ารายนี้นี่เขาใส่แค่3ฝาเคยเห็นไอ้ฝาขวดกระทิงแดงปะ ไอ้ขวดสปอนเซอร์ไหมสปอนเซอร์หมูขวดเหลืองๆฝาเหลืองๆไหมครับ เพิ่นใส่3ฝานะครับ เพิ่นผสมในถังนะครับ เนี่ยเพิ่นผสมในนี่ครับเพิ่นเติมน้ำมันใส่นี่เตรียมเพิ่นก็ใส่อัน3ฝากระทิงไอ้3ฝาสปอนเซอร์ครับ มันบ่ได้ครับ ใส่3ฝาสปอนเซอร์ก็ยังถือว่าอ่อนครับถังนึงนี่น้ำมันเบนซิน1 ลิตร มันเติมไปนี่มันเลยครึ่งลิตรนี่ครับนี่มันเลยครึ่งลิตรนะครับนี่นะครับ เพราะฉะนั้น น้ำมันเบนซิน1 ลิตรใส่อันนี้ประมาณ4ฝานะครับ ทีนี้ไอ้ฝาสปอนเซอร์เนี่ย ฝาหนึ่งใส่ ลองมาตวงใส่ตัวนี้ก็3ฝาก็อยู่ที่ประมาณฝากว่าๆบ่ฮอด2ฝาซ้ำ หมายก็ว่า ฝาปิดขวดสปอนเซอร์3ฝาลองมาเทใส่ฝานี้ดูนะครับ จะได้อยู่ประมาณ1ฝากว่าๆไม่ถึง2ฝานะครับนะ ก็เท่ากับว่านะครับ ก็เท่ากับว่าเจ้านี้ผสมน้ำมัน2T อยู่ที่น่าจะประมาณไม่เกิน3ฝาเนาะประมาณ2ฝาประมาณนี้นะครับ ก็เลย พังครับรอบนี้ก็พังอีกครับผมนี่นะ ครับก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะโอเค เดี๋ยวจะถอดก่อนครับ กิบล็อก ล็อก กิ๊บล็อกก็บ่หลุดนะครับ แต่บางที่นี่บางที่ถ้ากิ๊บล็อกหลุดมันก็เฮ็ดให้เสือสูบเสียหายคือกันครับแต่ว่าเนี่ยนี่กิ๊บล็อกยังเหลืออยู่คือเก่าสองนะครับ โอเค มา ผมจะถอดให้ดูครับ ถึงใส่เสื้อสูบใหม่ๆก็จะเหมือนเดิมครับนะ ถ้าไปผสมเหมือนเดิมก็พังอีกเหมือนเดิมเนาะ <laughs> เขาก็ว่า ลูกค้ารายนี้เขาก็บอกว่าเขาใช้เครื่องมานานแล้วครับใช้รับจ้างตัดไม้ก็มาเยอะแล้วเนาะ ครับเขาก็เลยว่าที่อัตราส่วนผสมที่เขาทำมันก็พอดีนะครับเนาะ แต่ ก็เหมือนที่ผมเคยพูดให้ฟังนะครับ ไอ้เครื่องตัวนี้มันเป็นเสื้อสูบ2 port นะครับแรงอัดมันเยอะนะครับมันไม่เหมือนไอ้พวก port เดียวนะจะบอกให้ครับ2 port นี้ครับ แรงอัดมันเยอะครับเพราะฉะนั้นมันถ้าเราใส่2 T น้อยเนี่ยมีผลครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนพี่น้องบ่เหลือทั้งหมดครับ แล้วก็ถ้า2 T คุณภาพบ่ดีก็พังเด้อจะบอกให้ ผมเห็นบางคนไปซื้อถือประหยัดเงินนะครับ ประหยัดเงิน2 T นี่กับน้ำมันเบนซินนี่ประหยัดคักแต่ว่าย่ำแรกมาซื้อเหล้ากินนี่โอ้ย บ่เห็นประหยัดเลยย่ำแรกมากุ๊บถีบโลด <laughs> แต่ว่าประหยัดน้ำมันเพราะเงินไหล นะครับ2 T เนี่ยไปใส่ไอ้พวกไอ้ ราคา30-40กว่าบาทเนี่ยนะครับ โอ้ยครับ มันประสิทธิภาพมันอ่อนเกินนะครับ นะ พังหมดครับแล้วก็น้ำมันเบนซินก็ใช้ดีๆหน่อยเด้อครับสีเขียวห้ามใช้เด็ดขาดสีเขียวน่ะ ให้ใช้เป็นแก๊สโซฮอล์95สีแดงนะครับถ้าไม่มีเบนซินแท้เนาะแต่ถ้ามีเบนซินแท้น่ะผมอยากให้ใช้เป็นของแท้จะดีกว่า โอ้ลืมไปเบิ่งกันเลยลืมไปดูนี่ครับผม เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับไปหมดเลยครับเดี๋ยวผมรอกล้องโฟกัสก่อน ชึบนี่ครับผมเนี่ย เรียบร้อยครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยรอยยาวเนี่ยครับเนี่ยแหวนติดครับ นี่ครับเนี่ยเป็นรอยเป็นระยะระยะนี่ครับนี่ครับเห็นไหม พังหมดครับแบบนี้ไม่เหลือครับนี่ครับ ด้านบนก็ นี่ครับเป็นสิทธิ์เสียนครับนี่เห็นไหมเนี่ย ครับ แหวนติดครับแหวนขยับไม่ได้ครับแน่นตึบ เรียบร้อยเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่ โอเคครับคลิปวิดีโอนี้ผมทำเป็นอุทาหรณ์เฉยๆนะครับนะ ถ้าบ่เชื่อผมกะ นะครับถ้าเจ้าของเครื่องดูคลิปนี้เด้อนะครับถ้าไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็ผสมเหมือนเดิมที่ท่านเคยผสมมาแหละ นะครับผมก็จะ มันพังก็ส่งมาผมซ่อมให้เนาะค่าแรงฟรีเนาะ โอเคครับตามนั้นจัดไปครับ